นายกินอะไรน่ะ นายกินอะไรอ่ะ
ยิ้ม
ติม อร่อยไหม แซ่บไหม
ห้า
แซ่บ
เจ็บ
วะวาบไหม
บ้าบ้า
อ๋อกินแล้ววะวาบเลยใช่ไหม
บ้าบ้า
เออเออเอออร่อยไหมงั้น
โดย
เออปาหนิงสวยไหมงั้น
เลี้ยง
ปาหนิงสวยไหมปาหนิง
จือ
สวยไหม
ตุย
อืมอืม แซ่บแซ่บ ไหนตรงไหนเปียก อันนี้เปียกเลยนี่ เปียกไอติมแน่ เปียกหมดเลย โอ้ เปียกหมดเลย
ตุย
โอ้
ปาก
ปากก็เปียก เปียกเสื้อด้วย โอ้สกปรกมาเลย เนี่ย เปียกหมดเลย ไหนตรงไหนเปียก
แมว
อืม